สวัสดีค่ะป้าเดือนมารีวิวเหรียญเอเชียนเกมเนาะค่ะเนาะ ปีพ.ศ. 2509 5 2509เนาะพี่น้อง 909 2509เว้าก็สิบ่ถูกโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยครั้งที่51966ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนแหน่เด้อเป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปต่อไปข้างหน้าสิได้เอาเหรียญอิหยังมาให้พี่น้องเราเบิ่งอันนี้เพิ่นปิ้นพระพักตร์ไปทางขวามือเนาะพี่น้องเนาะทางขวามืออันช่องระหว่างกลางนี่บ่มีเลขบ่มีหยังดอกเพราะว่าเป็นเหรียญเอเชียนเกมเนาะพี่น้องเนาะเหรียญอีกอันหนึ่งจั่งค่อยมีเป็นแบบใดน้อเดี๋ยวป้าเดือนหามาโอ๊ยลืมหามาให้พี่น้องเราเบิ่งอีกแล้วยามสิเหรียญเอเชียนเกมพี่น้องนี่เพิ่นปิ้นพระพักตร์ไปทางขวามือเด้อพี่น้องเหรียญปกติธรรมดาสิปิ้นมาทางซ้ายมือเนาะอันนี้เหรียญใหม่ยังเอี่ยมอ่องป้าเดือนแกะออกมาใช้อันนี้ยังใหม่ๆอยู่เด้อยังบ่ทันผ่านการใช้งานเด้อพี่น้องแต่เหรียญนี้ผ่านการใช้งานแล้วอันนี้ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เหรียญเอาออกมาแกะออกมาจากจั่งซี้ล่ะพี่น้องยังใหม่เอี่ยมอ่องจั่งซี้ล่ะป้าเดือนแกะออกมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำป้าเดือนก็เก็บสะสมไว้ตามที่เจ้าของมักซื่อๆดอกพี่น้องใจรักอันใดก็เฮ็ดอันนั้นล่ะคนเราเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดไปเราชอบอันใดก็เฮ็ดอันนั้นนะว่าตั้งแต่เราบ่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นสร้างความดีไปข้างหน้าทำทุกอย่างให้ดีที่สุดบ่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่นก็เป็นพอเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้ก็ขอบคุณหลายๆฝากบ้านป้าดวงสองดวงเดือน49แหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าป้าเดือนก็เฮ็ด3ช่องได้กำลังใจจากพี่จากน้องนะป้าเดือนก็เลยบืนเฮ็ดไว้ท่าไปข้างหน้าลูกหลานสิได้รู้จักว่าสมัยแต่กี้ก็เฮ็ดโซเชียลคือกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอกพี่น้องบ่ซื้อบ่ขายเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อๆ ว่าบ่ซื้อก็สิตั๋วป้าเดือนไปแลกตามกรมธนารักษ์กับแลกตามที่คนรู้จักกันบอกให้ป้าเดือนไปแลกนะ บางครั้งเขาเจ้าก็เอามาให้ป้าเดือนไปแลกอยู่พี่น้อง ก็บ่ถึงกับซื้อดอก เขาเอิ้นแลก แลกเหรียญเนาะ เขาเอิ้นแลกเหรียญเนาะ เขาเอิ้นแลกเหรียญ แลกเหรียญ เราเอาเงินน่ะไปแลกเหรียญพี่น้อง แลกเป็นบางเหรียญ เป็นบางอัน บ่ซื้อบ่หา เขาเอิ้นแลกเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ ว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ใดบ่ดีบ่งามผิดพลาดประการใด เว้าจาบ่ไพเราะเสนาะหูก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ Thank you so much for watching. ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆเนาะ อันหนึ่งเหรียญเก่าแน่แล้วเด้พี่น้อง แต่อันหนึ่งเหรียญยังใหม่ๆอยู่ เหรียญยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ